สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชมช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่านะคะ ก่อนที่จะรับชม อี พี ที่ เจ็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ ฮะ แผ่นป้ายลงยันต์ ป้ายลงยันต์โบราณ ประกอบเข้ารูปเดิมได้แล้ว ฮะ ที่แท้ เป็นป้ายลงยันต์สมัยโบราณ ฮะ แผ่นป้ายนั่นต้องมีความลับแฝงอยู่แน่ๆ แต่มันเกี่ยวอะไรกับการพาเรากลับไปศตวรรษที่ยี่สิบฮะ เรากลับไปไม่ได้อยู่ดี กลับไม่ได้อ้ากรีดพี่ไรอันช่วยด้วย เออเมมฟิสทั้งๆที่ข้ารักท่านมาก ข้าได้สารภาพรักต่อท่านไปแล้วด้วยซ้ำ การแต่งงานเป็นเรื่องของพระราชบัลลังก์ ท่านก็เป็นถึงฟาโรห์ทำไมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเอง พรุ่งนี้ข้าจะกลับไปยังเมืองฮิปไท ขอให้ท่านคิดดูให้ดีอีกที เจ้าหญิงมิดามอน เราไม่อยากแต่งงานเลย แต่เราก็ต้องรักษาสายเลือดของราชวงศ์ไว้ เราอยากได้ดินแดนฮิปไท และเราก็รู้ใจว่ากษัตริย์ฮิปไทก็คิดเหมือนกัน เจ้าหญิงมิดามอนเป็นคนงามเสียด้วย ถ้าได้มาก็ดี ฮะ จิตใจของเมมฟิส พอใจมิดามอนหรือนี่ เจ้าหญิงมิดามอนเพคะ เจ้าหญิงมิดามอนเพคะ บรรทมแล้วหรือเพคะ ยังไม่ดึกเท่าไหร่เลย ฟาโรห์เมมฟิสกำลังประทับคอยอยู่เพคะ หึอะไรนะ เมมฟิสเหรอ อ่า คงคิดจะให้เราเป็นเจ้าสาวอย่างแน่นอน เออ เมมฟิส แน่แล้ว จริงๆด้วย เราต้องรีบตามนางกำนัลของเราไปด้วย อย่าเพคะ ฟาโรห์ต้องการพบสองต่อสอง ฟาโรห์รออยู่ที่ปราสาทชั้นใต้ดินเพคะ ถ้าเช่นนั้นนำฉันไปทีสิ เชิญในนี้เพคะ ที่นี่นะเหรอ แล้วฟาโรห์ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฮึม ไอซิส ทำอะไรกันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเป็นเจ้าหญิงแห่งฮิปไทนะ เอาฉันมาขังทำไม ดีละ ถ้าเสด็จพ่อของฉันรู้เรื่อง จะต้องส่งกองทัพมาขยี้อียิปต์ให้แหลก ไม่มีใครรู้หรอก พวกข้าราชบริพารของเธอ ดื่มเหล้าผสมยาพิษตายหมดแล้ว ฮะ ฉันจะบอกเมมฟิสว่า เธอรีบไปประเทศของเธอโดยไม่ทันล่ำลา ฮะ ช่วยด้วย ฮะ กรีด ไอซิส ไอซิส ช่วยด้วย ฉันไม่ยอมให้ใครมาแย่งความรักของเมมฟิส เมมฟิสต้องรักฉันคนเดียว เอ๊ะ เสียงร้องไห้อยู่ที่ไหนนะ คุกที่ขังโซชีคงอยู่แถวๆนี้ โซชี แคโรล โซชี ฉันขอโทษด้วย เป็นอย่างนี้เพราะฉันแท้ๆ โธ่ สวยจังเลยแคโรล ยังมีแก่ใจมาชมอีก ผมไม่เป็นไรหรอก ตอนทำงานถูกเกณฑ์ไปก็โดนทารุณมาแล้ว อยากกินอะไรไหม ฉันจะหามาให้ รอเดี๋ยวนะ ทาสอย่างผม ยังไงยังไงก็อยู่ได้ แคโรลระวังตัวนะ แคโรล อยู่ที่นี่เองหรือ ว้าย ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ เธอต้องอยู่ข้างๆฉันสิ โซชี แคโรล ดื่มสิเหล้าของฉันเอง บอกว่าให้กินเหล้าของฉัน แต่ฉันกินไม่เป็น ดื่ม ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> ขม ดื่มไม่เป็นจริงๆด้วย แครอลคงลำบากมาก ช่างน่ารักจริงๆ เป็นคู่ของฉันเถอะ ทำอะไรฉัน ฉันไม่ใช่ทาสของคุณนะ ฉันไม่ใช่คนโบราณ ฉันเป็นคนในศตวรรษที่ยี่สิบ มีแฟนแล้วด้วย อ๋อฮะ ฉัน ฉันตบ ฟาโรห์เมมฟิส กษัตริย์แห่งอียิปต์ มีโทษถึงตาย ฆ่ามัน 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 คราวนี้ต้องถูกฆ่าแน่ๆเลย เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง ปล่อยไม่ได้หรอกพะยะค่ะ เมมฟิส ฟาโรห์ คิดว่าจะถูกฆ่าซะอีก ทำไม ทำไมเมมฟิส เมมฟิส เมมฟิส พี่จะไปสวดมนต์ที่วิหารคานัท เชิญเจ้าพี่เถอะ น้องจะควบคุมการก่อสร้าง แคโรล ไปด้วยกัน อ่ะ ไปที่ลานทำงาน เมมฟิสจะเอาเราไปที่ลานทำงาน ลานก่อสร้าง เราไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย แคโรล มัวใจลอยอะไรอยู่ ไปสิ ไม่มีสิทธิ์ขัดขืน เอ้า ดึง ฮึบ เฮ้ ฮึบ เอ้า เฮ้ เอ้า ดึง ออกแรงหน่อย เราจะสร้างเมืองที่ใหญ่ที่สุด บนเขาเทเบนี้ และจะสลักรูปของเราไว้บนเขา ฟาโรห์พะยะค่ะ ทหารของเมืองฮิปไทขอเข้าเฝ้า เพราะเจ้าหญิงมิดามอนทรงมีราชสารว่าจะกลับประเทศ แต่ก็ยังไม่กลับไป อะไรนะ กษัตริย์ฮิปไททรงกังวลพระทัยมากพะยะค่ะ เจ้าหญิงมิดามอนหายไปหรือ นี่แน่ เมื่อเจ็ดวันก่อนเจ้าหญิงมิดามอนทรงรีบร้อนกลับประเทศไปแล้วนี่ ลองกลับไปหาที่ประเทศของท่านดูใหม่ดีกว่า แปลกจริง ทำไมไม่พบเลย ในจดหมายเจ้าหญิงมิดามอนบอกว่ารักกับฟาโรห์เมมฟิส แต่แล้วกลับไปแต่งงานกับไอซิส ในหลวงของเรากลิ้วมาก สั่งให้ฆ่าเมมฟิสเสีย มินูเอล เราจะปรึกษา แคโรลออกไปก่อนนะ อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวบอกให้อยู่ เดี๋ยวบอกให้ไป ท่านเมมฟิส หินจากเมืองอัสวานมาถึงแล้ว ดึงม้าไว้อ๋อ ฮะ งูเห่า ช่วยด้วย ฟาโรห์ มินูเอล แย่แล้ว ฟาโรห์ถูกงูกัด กรีดแผลเร็วๆ ตามหมอมา ตามหมอมาเร็วๆ ทหารอีกสองคนก็ถูกงูกัด ไปกราบทูลเจ้าหญิงไอซิสที่วิหารคานักด้วย เมมฟิสถูกงูกัด ว้ายงู น่ากลัวเหลือเกิน หมอคะ ฟ้าดินโปรดช่วย หมอยังไม่มาอีกเหรอ พิษจะซึมไปทั่วตัวแล้ว ให้คนไปตามหมอมาอีกทีเร็ว ฟาโรห์ทำพระทัยดีๆไว้ โอ้ หายใจไม่ออก เมมฟิสจะพ่ายแพ้แก่งูเห่าหรือ งูเห่า แย่แล้วท่านแม่ทัพ พิษงูได้ซึมไปทั่วตัวแล้ว ไม่มีทางช่วยเหรอ ยาล่ะ ไม่มียาแก้พิษงูเห่าได้หรอก ทหารสองคนที่ถูกงูกัดตายไปแล้วครับ ท่านแม่ทัพ ไม่มีใครช่วยได้ ถ้าเช่นนั้น ฟาโรห์เมมฟิส หน้าเขียวเชียว ต้องตายแน่ เมมฟิสตาย ไม่น่าเชื่อเลย ฟาโรห์ที่ดุดันหนุ่มแน่น จะถูกทอดทิ้ง ท่านเมมฟิสยังไม่ได้แต่งงาน ไม่มีรัชทายาทเลย แล้วใครจะเป็นฟาโรห์สืบต่อจากท่าน องค์หญิงไอซิสกว่าจะกลับตั้งอีกสองสามวัน โอ้ ช่างเป็นความวิปโยคที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปบ้านเมืองคงจะระส่ำระสาย ดูสิ พระพักตร์เขียวแล้ว เราได้ยาอย่างดีจากพี่ไรอันมา ศตวรรษที่ยี่สิบ การแพทย์ก้าวหน้ามียาแก้พิษงู เราน่าจะช่วยเมมฟิส แต่ แต่ว่าเขา อ่า เมมฟิส เมมฟิส กินยาซะเมมฟิส ทำอะไรแคโรล ทำอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย ยาแก้พิษงู กินซะ กินแล้วจะได้หาย เจ็บ เจ็บ อืม เดี๋ยวอาการก็จะดีขึ้น อย่าหมดกำลังใจ งูเห่าทำอะไรไม่ได้หรอก แคโรล เธอให้ฟาโรห์กินอะไร เธอเกลียดท่านใช่ไหม ไม่ ไม่ เมมฟิส อืม สีหน้าค่อยดีขึ้น หายใจสะดวกขึ้นแล้วอ๋อ อ่า เธอ เธอช่วยท่านเหรอ ฉันเพียงแต่ไม่อยากให้เขาตายอ่ะ ไม่อยากเห็นเขาตาย ขอโทษนะ ที่เข้าใจเธอผิด ท่านแม่ทัพ โปรดช่วยฟาโรห์ด้วยเถอะ ได้โปรด ฉันเคยถูกงูเห่ากัดเหมือนกัน ก็เลยรู้ เหงื่อจะออกมาก ไปเตรียมน้ำสุก ค่ะ เร็วๆนะ เออ ปวดหัวจริงๆ เอ๊ะ งูเห่าล่ะ โอ้ ฟาโรห์ ท่านฟื้นแล้ว ใคร ใครมาช่วยฉัน แคโรลเอายาให้ท่าน อะไรนะ แคโรลเหรอ แคโรลคอยเฝ้าพยาบาลท่านสามวันสามคืนไม่ได้นอนเลย ถ้าเช่นนั้น ตอนที่เราเคลิ้มเคลิ้ม กินยาสิ ท่านต้องอดทน แคโรลนี่เองที่กล้าออกคำสั่งกับเรา โอ้ย เมมฟิสรู้สึกตัวแล้ว แคโรล ท่านเมมฟิส เมมฟิสจะทำอะไร อ๋อ เมมฟิส เจ้าพี่กลับมาแล้ว หน้าตาตื่นมาเลย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ถ้าไม่มีน้องพี่จะอยู่ได้อย่างไร พระเจ้าช่วยน้องไว้ เพราะท่านได้ยินคำวิงวอนของพี่แท้ๆ ไม่ใช่หรอก แคโรลต่างหากที่ช่วยน้องไว้ อ่ะ แคโรลให้กินยาและคอยดูแล เจ้าหญิงพะยะค่ะ แคโรลช่วยพระองค์ไว้ เมมฟิส มือขาวๆของแคโรลคอยช่วยปรนนิบัติ หม่อมฉันขอไปพักผ่อนก่อนเจ้าพี่ ไปเรียกแคโรลมา เมมฟิส เราเรายอมไม่ได้ เราเลยกลายเป็นคนดีไปเลย เราไปช่วยคนโหดๆอย่างนั้นทำไมก็ไม่รู้ เราช่วยเขาไว้จริงๆด้วย ไม่น่าเลย เขามองเราอย่างไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ จะให้ทำเช่นไรกับหญิงคนนั้นก็บัญชามาเถอะ จัดการฆ่าให้ตาย เอาไปนอกวัง ตายแล้วจะได้ทำมัมมี่ซะเลย หม่อมฉันจะทำตาม นี่มานี่นางทาส เอ๊ะ ฉันซื้อตัวเธอแล้วนะ อะไรกัน จะทำอะไร อย่าดิ้น ปล่อยนะ หุบปาก อย่าขัดขืน เอ๊ะ แกเป็นใคร กรีด ช่วยด้วย เอ๊ะ นั่นเป็นคนค้าศพนี่ เขาทำมัมมี่เป็นอาชีพ ช่วยด้วย แย่แล้วท่านแม่ทัพ แคโรลถูกคนค้าศพจับไป อะไรนะ แคโรลถูกพาไปบ้านคนค้าศพ เอาม้าออก ฟาโรห์ ท่านร่างกายยังไม่แข็งแรง ไม่ต้องพูดมาก เอาม้าออกเดี๋ยวนี้ เร็วสิ เดี๋ยวก่อนฟาโรห์ ท่านยังเพลียอยู่ หลีกไปให้พ้น ต้องช่วยแคโรล แคโรล ท่านเมมฟิส เมมฟิส โอ้ย โอ้ย แคโรล นี่คือบ้านคนทำมัมมี่ ฉันจะเอาแกมาทำมัมมี่ ขึ้นไปบนแท่นหินนั่นเร็วๆ ไม่เอา หญิงสาวต่างชาติยิ่งหายาก ช่วยด้วย ที่นี่มีแต่คนตาย อย่า จับเอาไว้ ไม่เอา ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ว้าย ผมสีทองแสนสวย ปล่อยฉัน ถ้าฆ่าเสียก็เสียดาย ฉันได้รับคำสั่งให้ฆ่าเธอ อย่าดิ้น คำสั่งของใคร ปล่อยฉัน อยู่เฉยๆ อย่าดิ้น กรุณาฉันเถอะ คนที่สั่งทำมัมมี่คือเมมฟิส เมมฟิส ทำไม เมมฟิส อาก อะ เมมฟิส เมมฟิสมาช่วยเรา เมมฟิส อาแคโรล เมมฟิสช่วยเราไว้ ไม่เป็นไรแล้วนะ ฉันต้องแต่งงานกับเจ้าพี่ แต่ ฉันรักเธอแคโรล อ้า ฉันรักเธอแคโรล เป็นมเหสีของฉันเถอะ เมมฟิส ท่านเมมฟิส ฉันจะไม่แต่งงานกับเจ้าพี่แล้ว เมมฟิส เป็นมเหสีของฉัน ของฟาโรห์ไงล่ะ มเหสีของฟาโรห์เมมฟิส เมมฟิส ไม่ได้นะ ฉันไม่ใช่คนโบราณ ฉันอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบ แคโรล ฉันเป็นคนอเมริกันในศตวรรษที่ยี่สิบแต่งงานอะไรกันเราเกิดคนละยุคคนละสมัย ฉันไม่เหมือนกับพวกคุณพูดอะไรน่ะ อ่ะ เขาไม่เข้าใจกันหรอกอธิบายไปก็เปล่าประโยชน์ไม่เข้าใจกันหรอกเธอพูดอะไรออกมาอ่ะฉันฉันไม่รักท่านก็เลยแต่งงานด้วยไม่ได้ ว่ายังไงนะแต่งงานกับคุณไม่ได้นะสิ ไร้มารยาทเป็นทาสแล้วยังบังอาจท่านเมมฟิสโอ้ยเจ็บ ฟาโรห์ พิษงูกำเริบอีกแล้ว รีบส่งฟาโรห์เข้าวัง บังอาจนักเข้าวังเร็ว น่ากลัวจริงๆคิดว่าไม่รอดซะแล้ว แคโรลช่วยไปพยาบาลด้วย ได้โปรดเธอท่านแม่ทัพฉันจะกลัวแต่มีเธอเท่านั้นที่เข้าใจการรักษาจะทำให้พระองค์รอดได้ เมมฟิสเธอช่วยฉันไว้แต่ทำไมถึงหยาบคายกับฉันนักล่ะ ฉันไม่เชื่อใจเธอซะแล้ว ผู้หญิงคนนี้แปลกช่วยเหลือแต่ไม่ใยดีฟาโรห์ เป็นหญิงที่หายากงามเหมือนดอกบัวแห่งแม่น้ำไนล์เราคงเป็นทาสเมมฟิสจนตายไอซิดว่าจะกลับไปศตวรรษที่ยี่สิบไม่ได้อีกแล้ว ทาสก็เหมือนแมลงที่เขาจะฆ่าเสียเมื่อไหร่ก็ได้ ได้โปรดเถอะฟาโรห์ขัดคำสั่งของข้ามีโทษตัดแขนฮะ อ้า เราแอบไปพบโซชีเขาจะเป็นยังไงไม่รู้ชักเป็นห่วงต้องไปช่วยละ หยุดจะไปไหนโอ้ยแคโรลห้ามออกนอกวังฮะให้อยู่แต่ในห้องฟาโรห์ จะไปไหนแคโรล เมมฟิสฟาโรห์ไปพักผ่อนเถอะเพคะห้ามออกนอกวังแม้แต่ก้าวเดียว หิวน้ำแล้วเอาน้ำมาสิเพคะ ให้แคโรลเอามาแกไม่ต้องยุ่งขอประทานอภัยเพคะแคโรลอุ้ยเมมฟิสช่างน่ากลัวเหลือเกินเข้ามาใกล้ๆเอ๊ะ อ่ะมาใกล้สิเอ๊ะจะไปไหนโอ๊ยก็บอกให้เอาน้ำมาให้เท่านั้นนี่นามันก็ของแค่นี้เองปล่อยฉันเจ็บปล่อยฉันโอ๊ยเมมฟิสพี่มีอะไรจะพูดด้วยเจ้าพี่ ออกไปที่สวนก่อนโอ้ยแคโรมันยังไม่ตายหรือนี่ไอซิดมาช่วยไว้ทันแท้ๆไม่งั้นคงแย่ช่างป่าเถื่อนจริงๆเมมฟิสแคโร เจ้าพี่พี่เอาหนังสือนี้มาว่าอย่างไรกันเรื่องนี้คิดจะเลิกสัญญาแต่งงานใช่ไหมหม่อมฉันตัดสินใจไม่แต่งงานกับเจ้าพี่พี่ไม่ดีหรือเมมฟิสถ้าเราแต่งงานกันสายเลือดจะเข้มข้นมากแต่น้องไม่ได้รักเจ้าพี่คำสั่งจากสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่จะขัดได้นะเมมฟิสพี่รักน้องและจะช่วยกิจการบ้านเมืองทุกอย่างโอ้เมมฟิสน้องจะต้องเป็นของพี่อย่าเจ้าพี่เดี๋ยวแคโรลเห็นเข้าอะไรนะเมมฟิสหมายความว่าเพื่อแคโรล แคโรลเป็นทาสเอามาเป็นคนรักได้อย่างไรแต่น้องรักแคโรลรักแคโรลจะขาดเธอไม่ได้ แคโรล เมมฟิสแคโรล เรื่องน่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วเมมฟิสรักแคโรล ทำไมแคโรลเฉยเมยต่อเราแต่ก็ยิ้มให้เราขณะเดียวกันก็ปฏิเสธอ้อมกอดของเรา แคโรลฉันต้องการเธอรู้ไหมฉันต้องการเธอแคโรลจะทำอย่างไรจึงจะชนะเธอได้ แคโรล แสงอาทิตย์ นี่คงเป็นเดือนมิถุนายนแล้วสินะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่เจ็ดกำลังสนุกเลยคลิปหน้าอาจจะต้องรอยาวนิดนึงนะคะป้าขอเบรกไปทำภารกิจอื่นแป๊บหนึ่งอาจจะสักสองอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้มีการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาเนาะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ